ยิ่งใช้ผิวก็ยิ่งใส ผิวดำแดด ผิวแห้งกร้าน ผิวไม่เนียนใส ด้วย สาม สูตรที่เราคัดสรรมาเฉพาะคนมีปัญหาผิวแบบนี้ บอกเลยว่า คุ้มค่าคุ้มราคามากๆ สบู่สามสูตรช่วยเรื่องอะไรบ้าง สูตรแครอทช่วยผลัดเซลล์ผิว ลดจุดด่างดำ ผิวกระจ่างใสขึ้น สูตรมะนาว เร่งฟื้นฟูผิวให้กระจ่างใส ลดความหมองคล้ำของผิว สูตรกลูต้านมข้าว เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว ลดความแห้งกร้าน ผิวเนียนเรียบมากขึ้น ยิ่งฟอกผิวคุณก็ยิ่งใสขึ้นนะคะ ใครที่ผิวดำแดด แห้งกร้านมานาน ใช้อย่างต่อเนื่อง วันนี้เราจัดโปรพิเศษ สี่ ก้อนแถม หนึ่ง ก้อนเพียง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท และโปรที่ใช้กันแบบยาวๆ เจ็ด ก้อนแถม หนึ่ง ก้อน เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท แถมจัดส่งฟรีให้ด้วย สินค้ามีจำนวนจำกัด บอกลาผิวคล้ำดำแดด สนใจทักใต้โพสต์มาได้เลยนะคะ